โอ้โหสวัสดี ผม BossLP อยากจะดูคลิปของผมไหม เงียบหา
เซนครับ Official
โอเคครับทุกคนวันนี้เราก็มาทำงานที่บริษัทวิชชี่สตูดิโออีกแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าวันนี้คือไม่มีใครมาเลยครับเพราะว่าผมนั้นมาทำงานในวันหยุดนะครับผมเฮ้ยเสียงเก้าอี้ใครวะเฮียหายแล้วทุกคนผีเหรอโอ้เชผีแน่เลยโอ้ไม่มีใครเลยครับทุกคนมันจะมาจากไหนวะเนี่ยหรือว่าผีแน่เลยครับเราต้องรีบทำงานให้เสร็จแล้วเราก็รีบออกไปเฮ้ยเสียงอะไรกัน
บ่นอะไรด้านล่างวะ
เฮ้ยอะไรใครบ่นแล้ววะเฮ้ยทุกคนเรามาคนเดียวนะครับเนี่ยวันเนี้ยเสียงบ่นมาจากข้างบนนะครับทุกคนโอเคทุกคนปิดประตูปั๊บไหนวะเสียงดังมาจากข้างบนเดี๋ยวผมขึ้นไปดูก่อนนะว่าใครหรือเปล่าวะขโมยเหรออ่ะเปิดประตูเอ๊ะก็ไม่มีใครนี่ครับมันอยู่ไหนกันหมดวะเออมันนี่เสื้อผ้าห้องเก็บเสื้อผ้าเออไปไหนวะเออ
เออแก่แล้วมองไม่เห็น
<laughs> เออปิดประตู <laughs> เฮ้ย
<laughs> เอามาทำอะไรเนี่ยพี่วันหยุด
อ้าวเฮ้ยแล้วมึงมาทำอะไรเนี่ยวันหยุดไม่ใช่เหรอ
ก็มาหาหาพ็อปไงพี่ที่ว่าจะเตรียมตัวอัดคลิปหน้า ซึ่งมันแบ่งเป็นทีมไงพี่ไม่มีชุดยูนิฟอร์มอะไรเลยอ่ะ
อ่า เอาแล้วนี่ไงชุดสีน่ะฮะ
ไม่เอามันไม่เท่พี่
อ๋อมันเป็นผ้าขาวม้าเกินไปใช่ไหม
อ่าใช่มันเกย์ไปรับไม่ได้
โอเคโอเคเอาคือจะทำคอนเทนต์แนวแบ่งทีมว่างั้นเถอะ
อ่าอ่าใช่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 
แล้วแต่แถวนี้มันมีร้านเสื้อผ้าด้วยเหรอวะนอกจากห้างคือห้างไม่อยากไปมันแพงไงหรือมันจะมีร้านถูกๆบ้างไหม
ไม่เป็นไรพี่ รวยรวยรวยช่วงนี้รวยช่วงนี้รวย
รวยแล้วเหรอโอ้รวยแต่เขือสิเฮ้ย
เออรวยรวย รวยช่วงนี้สปอนเซอร์เยอะติดต่อมาไม่หยุด
อ๋อไอไอนั่นน่ะนะ
อ่าโอ้
โอ้สปอนเซอร์โอ้
เช็ด
fuck อุ้ยสปอนเซอร์เอ้ยเนี่ยทักมาอีกแล้วเนี่ยเมื่อกี้เออสปอนเซอร์ทักมาอีกแล้วเฮีย
อ่าอ่านั่นแหละก็ถึงบอกไงเงินเยอะ
โอ้สปอนเซอร์เยอะจัด ไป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 เราต้องไปห้างนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้เราต้องการที่จะแบ่งทีมนะครับอะไรนะเออทำคอนเทนต์แบ่งทีม
ทำยูนิฟอร์มทำเสื้อแหละเออ
เออเอ้ยหรือว่าเราไปขอสปอนเซอร์จากร้านไหมแบบว่าแบบเอ้ยฟรีได้ไหมผมโปรโมทร้านโอ้ดีดีดี
เฮ้ยก็ดีนะพี่ก็ดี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 ไปไปไปนำนำนำร้านไหนไหน
เออไปไปไปเลยไปเลย ก็ต้องห้างแหละมั้งแถวนี้มันไม่มีร้านเสื้อผ้าเลยอ่ะ
ครับครับ
ครับ
นั่งไม่ได้อ่าไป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 
อันนี้อ่ะ เอารถตู้อ่ะเออไป
อ่ารถตู้เบนเทน
เออไป
โอ้
โอ้ห้างทำไมมันขับช้างวะเอ้าคนตีนเหรอ
คนผิด
<laughs> เอาจอดจอดจอดอ่าจอดไหนเอ้ยตรงนี้เลยเหรออ๋อเอาตรงนี้เลยเหรอไม่ต้องไปที่จอดเขาเหรอ
โอเค อ่าอ่าจอดนี่เลยพี่ เออผมรู้จักกับเจ้าของห้างไม่เป็นไรไม่ได้
อ๋อโอเคร้านไหนอ่ะ
รู้
เอ้ยก็ต้องร้านนั้นปะขอยืนอยู่คนเดียว <laughs> มันไปตาม
เข้าไปถามพี่เข้าไปถาม
เสื้อผ้าจ้าเสื้อผ้าใหม่ๆจ้ามีหลายเซลล์เลยนะจะบอกให้สามสี่เปอร์เซ็นต์สี่สี่เปอร์เซ็นต์ลดหมดเลยจ้า
เฮ้ย
โอ้โอ้
แม่
น่าสนใจ
โห
งเสียงโคตรดัง
ทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ
แม่ค้าเสียงดังเกินไม่เอาไปดีกว่าไปร้านอื่น
โอ้ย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 
เอาแม่ค้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสนใจเสื้อผ้าไหมครับ
เอ้ย เออสนใจครับแต่ว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว DIZKUNG มึงดูในนี้ดิก็มีเสื้อเหมือนเราเลยนี่หว่า
เฮ้ย <laughs> อ้าว
แล้ว
แล้ว
เราจะมาทำไมเนี่ย
มาลดราคานะจ๊ะไม่สนใจหรือจ๊ะ
แล้ว
ใครมายืนโบกมือ
มีเยอะเลยนะจ๊ะ
พี่ลองถามไหมว่าเราสามารถทำเสื้อที่แบบทำเองได้ไหมอะ
อ่าเอ้ยเออร้านคุณพอจะมีไอ้นี่เขาเรียกว่านะเสื้อ
ครับผม
handmade ไหมแบบเสื้อทำเองอ่ะ
อ๋อแบบพวกกีสกรีนเอาไว้ใส่เสื้อแบบธรรมดาอย่างนั้นนะนะ
กรีน โดกรีนสกรีนกรีนเฉย
<laughs>
<chuckles>
เออหมายถึงว่าเสื้อแบบเป็นเสื้อขาวๆแล้วผมสามารถออกแบบลายให้คุณทำได้อ่ะได้ไหม
ๆอ่าประมาณ
อ๋ออ่าอ่าผมผมรับทำผมรับทำสนใจป่ะพี่
อ๋อ มันก็สนใจแต่ราคาเนี่ยมันจะแพงหรือเปล่าผมสั่งน้อยนะทีมงานผมมันน้อยอะ
เออส่วนใหญ่ผมจะขายเป็นเซตอะดิเซตสิบสองอ่าสองพัน
เซตสิบสอง
สิบสองใช่
อะไรคือเซตสิบสอง
สองตัวสอง
เอ่อ
อ๋อแพงจังวะหาดิ
พัน โนโนเพลงบอกปกติ
พี่ลองถามนั่นดีที่แบบว่าทำฟรีแล้วจากนั้นเราสปอนเซอร์ร้านเอ้ยเราโปรโมทร้านให้
เออเอ้ยอันนี้คุณมีชื่อร้านไหมครับเนี่ยร้านคุณชื่ออะไรนะ
ชื่อ แอล พี eSport
ชื่อเดียวกูเลยอะไรวะเอาเดี๋ยวแอลพี
อีสปอร์ตมาจากไหนวะ
e Sport <laughs> แล้วมันร้านเสื้อผ้ายังไงเนี่ยคุณผิดร้านมาครับเนี่ย แอล พี e Sport มันเกี่ยวกับเสื้อผ้ายังไงเนี่ยฮะ
อ๋อมันเกี่ยวกับตรงที่ว่ามันเป็นแบบเออเอาไว้ออกกำลังกายอะไรอย่างงี้ไงเออ
อ๋อเสื้อผ้าออกกำลังกาย
ใช่ใช่ใช่
อ่าโอเคโอเคอ่ะ
อ๋อเป็นเสื้อสปอร์ต
อ่าอ๋อเอาเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนแล้วกันยืนตรงนี้นานละไปครับไหนเออ
อ่ามามามาเข้าเข้ามาครับพี่
ครับผมเออ
อ่าสนสน สนใจตรงไหนก็ลองเลือกได้นะครับผมเออมันมีแต่เสื้อยืดๆอะไรทั้งนั้นเลยนะครับอะไรพี่พี่ขำอะไรวะ
<laughs> อันนั้นอันนั้นใครครับเนี่ย
อ๋ออันนี้เป็นพนักงานร้านของเรานั่นเองนะ
อ๋อเดี๋ยวผมนึกนะเผื่อผมขออนุญาตคุยกับเขาแป๊บหนึ่ง
อ่าได้ค่ะได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> เอ้ย
อ่า
ทำอะไรเนี่ยโจร
ลืมไปว่าผมไอก็เลยใส่แมส
อ๋อ โอเคเออคุณเดี๋ยวนะคือถ้าผมจะถามเรื่องเสื้อผ้าผมต้องถามเซลล์คนนั้นคนเดียวเลยเหรอคุณพอจะรู้เรื่องบ้างไหม
อ่าถามเขาคนนั้นดีกว่าครับ
คุณไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
ไม่เขาคนนั้นยุรู้รู้เยอะกว่าผมอีกคนเนี้ยคนเนี้ยใช่เขาเป็นผู้จัดการผมเอง
โอ้แล้วอยากได้เสื้อแบบไหนครับ
อยากได้เสื้อแบบสีทีมอะครับพอดีผมจะไปทำเป็นคอนเทนต์ในช่องแต่ว่าแต่ว่าคุณผู้จัดการผมมีอะไรจะคุยกับคุณนะลุงนะคุณมีทางเข้าไหมเอ้ยอ๋อทางนู้นเอ้ยคุณเข้ายังไงเนี่ยคุณเข้าออกยังไงครับ
อ๋อถ้างั้นเอาเอาออกให้
แล้วก็หลบหลบหลบหน่อยครับ
อ๋อหลบหลบหน่อยหลบหลบอ่ะคุณคุณเอาผมเข้าไปเอาเข้าไปอ่าคือคือคืองี้คืองี้คือผมทำช่อง
ครับผม
YouTube อยู่ใช่ไหมผมอยากจะแบบว่าขอสปอนเซอร์คุณอะให้คุณมาแบบว่าคือเอาเอาง่ายๆอะเสื้อฟรีอะแต่ผมโปรโมทร้านให้อะได้ปะ
อ่าได้อยู่ครับ
มันง่ายอย่างเลยวะฮะเฮ้ยเอ้าฮะฮะเอ้า
เออ
เอา
<laughs> เอ้า ยืนทำอะไรฮะ
โอ้ยสับเนียน
ยืนทำอะไรฮะอะไรเขาบอกว่าได้อะเอาเลยปะ
เอาคืนคืน อุ้ยเอาดิพี่
เฮ้ยผู้จัดการเดี๋ยวผมมานะเดี๋ยวไปซื้อข้าวก่อนเอาอะไรป่ะพี่
นี่เดี๋ยว
เอากะเพราครับ
เอากะเพรานะโอเคเดี๋ยวไปซื้อก่อนเดี๋ยวไปซื้อก่อนไปแล้วไปละ
<laughs> เอ้ยปริ้นเอกสารด้วยเนี่ย
เนี่ย ร้านผมเนี่ยโคตร signature layer custom soft power และ The Rock
<laughs>
ปาร์ตี้เสื้อเท่มันตอบโจทย์ที่ยังหาความรู้สึกยังไม่ได้ต้องมาหาด้วยตัวคุณเองครับอยากลอง
ผู้
เอ้ย
เลยไหมครับ
เย็ดอาเหรอ
ผู้จัดการผู้จัดการ
เนี่ยผมมีเสื้ออยู่พอดีเลยนี่นี่
เออ <laughs> ไหนอะเสื้อ
ตามมาครับ
อ่า
เออแต่ว่า <laughs> อยากลองอยากลอง <laughs> เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยากอยากลองไหมครับอยากลองไหม โอเคครับเข้าไปเลยครับ
ไม่ไม่ต้องถามอะไรเลย
คือเมื่อกี้ DIZKUNGจะถามอะไรอะ
อ่า
แต่ถามว่าเออให้มีเสื้อให้ลองไหมแต่มันจัดการทุกอย่างละรู้มือจัด
เอางี้เราเข้าไปด้วยกันเลยจะได้ลองสองคนพร้อมกัน
อ่า
เฮ้ยทีละคนพี่ทีละคนพี่เข้าไป
เพราะ ไม่ใช่
เออ
ก่อนเลย
มันมีสองตัว
เออ เออผมผมกลัวคุณคุณหิวน้ำ
อ๋อมันเป็นรายการจากทางร้านเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับมันเป็นบริการครับ
ผมต้องกินก่อนเข้าไปลองไหมหรือว่า
เออ คือคือคือผมไข้อ่ะผมกินน้ำเย็นไม่ได้ขอโทษทีครับขอบคุณแบบน้ำใจครับ
อ๋อ
เออเดี๋ยวผมผมต้มได้นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> คุณต้มเลยคุณต้มให้เขาเลยเขาอยากกินน้ำเลยพอดีเขาไอเขาต้องกินน้ำคุณเอางี้เอางี้รีคุงเข้าไปก่อนไม่มีอะไรจริงๆไม่มีอะไรจริงๆอ่าคุณคุณพาไปเขาแบบไม่มีอะไรไปเออไป
ฮะ อ่ะเข้ามาครับเข้ามา
เฮ้ยเอาเอาเสื้อมาให้ผมได้ไหม
เอ้ยเข้ามาเลยเข้ามาเลย
คุณเข้าไปเข้าไปก่อน
เฮ้ย
<laughs>
ลองเสื้อกูเข้าคนเดียวสิ
กลัวอะไรอ่ะ เอ้ยเข้ามาเถอะกลัวอะไรอ่ะ
เข้าไปสิ
พี่ไปเข้าไปก่อนเหรอวะ
เข้าเอาเข้าไปด้วยกันเอาเข้าไปด้วยกันเอา
เฮ้ ย
เอ้ยเข้าไปด้วยกันเอาเข้าไปด้วยกันสิไอ้
เอ้ย
เอาพี่เข้าไปก่อนพี่เข้าไปก่อน
เร็วๆ เข้ามึงเข้ามาด้วยเข้าไปก่อนมึงเข้าไปก่อนเออเข้าไปเออ
อ่าเข้ามา มาเอ้ย
อ่า
เออไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เออเข้าไปดิเออเข้าไปแล้ว
เข้าไป เข้าไปอ่า
อ่าครับเสื้อตัวแรกครับอ่า
<laughs> เอากูเก็บหมดเลยอ่ะรอเอ้
ใส่เลยพี่
อ่าตัวที่สองครับ
ยเดี๋ยว อ๋ออ่ะมึงเอาสีทองมา
เอ้ยตัวที่สองผมใส่ไปแล้วนี่ตัวเนี้ย
เอ้ยมันคนละลาย
เอ้ยตอนนี้มันเคยใส่ไปแล้วเนี่ยเอ้าโอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้สัส โอ้ยมึงทำช่วยช่องมึงช่วยทำห้องเราเสื้อมันใหญ่กว่านี้หน่อยดิ
เอ้ยเขาเขาให้พื้นที่มาแค่นี้อะผมผมทำได้ไม่เยอะอ่า
เออผมต้องใส่เหรอเอาผมใส่อ่ะอ่ะเอ้ยเอาเฮ้ยเอาขยายได้ไงอ่ะ
อ่า เอ้ย
ฮะ
อ่าโอ้ย อ่าผม
อ๋อนี่ไงอ่ะ
อ่าผมผมมีของกินอ่ากินลองกินดูครับลองกินดูครับ
เอาคุณหลบหน่อยดิ เฮ้ย อ๋อเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเอาเรื่องเสื้อก่อนคุณเออแล้วคุณว่าไงวะเสื้อทีมเป็นไง
อืมครับผม
เฮ้ยผมว่ามันก็ใส่สบายเลยพี่
ของพี่นี่ใส่สบายเลยแม่งโป่งหมดเลยเนี่ย
รับลมอากาศ
แล้วผมต้องกินเหรอครับเนี่ย
ไม่ต้องเออกินก็ได้เออต้องกินครับต้องกินครับ
<laughs> ถ้าผมไม่กินแล้วผม
กินไม่ได้ครับ
อ๋อแล้วผมไม่กินอ่ะ
ไอ้ผมกลัวพวกคุณสองคนหิวไง
อ๋อกินครับกิน
อ่า
กินละ
หันหลังให้ผมหน่อยหันหลัง <laughs> หันหลัง
<laughs>
หันหลังไปหน่อยครับแป๊บนึงครับ
อ๋อหันหลังอ่ะ <laughs> อะไรอะไรอะอะไรคุณเนี่ย
เอามาเครื่องนวดครับเครื่องนวด
อ๋อเครื่องด่วนละ <laughs> โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวผมจะกลับบ้านแล้วนะครับผมขอบคุณครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปสิคุณอย่าอย่าเพิ่งไปสิ
อะไรของคุณอีกเนี่ย
อยู่ด้วยกันก่อน
no no you เกย์ละ you เกย์ละเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ่าเออเออโอเคเจอกันแล้วครับเอ้ยเขาเอ้ยอะไรอ่ะเอ้าไอ้ใครทำอะไรอ่ะโอ้มาเรียไปก่อนนะ
อ้าว อุ้ยคุณพังร้านอย่างนี้ผมไม่ยอมนะผมไม่ยอมนะมันพังร้านอย่างเงี้ย
โอเค ไอ้ผมขอโทษครับ
ทรัพย์สินผมเสียหายนะ
<laughs> ขอโทษครับเดี๋ยวผม
ผมผมฟ้องนะ
ฟ้องอะไรครับ
ฟ้องศาลครับศาลแบบผมมีทนายด้วยทนายเขาแบบเขาแบบชื่อจริงว่าการครับ
อืม อืม <laughs> โอ้โหเย้เอาลิคุงไปไหนแล้ววะไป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 ก่อนนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมจะมาติดต่อสปอนเซอร์ใหม่นะครับเออคุณมีเจ้าของร้านอีกคนนึงใช่ไหมที่ชื่อการอ่ะ
ใช่แล้วครับ
อ๋อเดี๋ยวผมมาใหม่นะครับอีกรอบนึงตอนนี้ก็ขอเอ่อตกลงไว้ก่อนนะครับสัญญาปลงใจ
ครับผมขอเสื้อคืนด้วย
อ๋อขอเสื้อคืนเลยครับ <laughs> โอเคขอบคุณครับเกือบโดนเกย์แล้วกูเหี้ยไปก่อนดีกว่า
<chuckles> เฮ้ยแย่จังเลยเกือบได้เก๋แล้ว
<laughs> โอเคเออลักกี้ขวัญช่วยด้วยผู้จัดการมึงเกย์เนี่ยลักกี้ขวัญลักกี้ขวัญผู้จัดการมึงเกย์อ่ะน้อง
ไม่รู้ครับผมไม่รู้ผมไม่รู้
สรุปแม่งมาเกย์ด้วยจบเลยเอ้ยจะไม่เกย์ฉันใช่ไหมเฮ้ยอย่าทำตัวผู้จัดการนะเฮ้ยผู้จัดการขอบคุณนะครับไม่พูดกับกูหรอผู้จัดการ
ดี
<laughs> เราเป็นตัวเป็นหมีเลยโอเคผู้จัดการเจอกันนะอีโง่
โอ้ยพูดงี้ไหมวะ
โอ้ what the fuck ตัวเหี้ยไรนี่
เฮ้ยผู้จัดการจะเกย์กูที่หมีนะ <laughs> ผู้จัดการเฮ้ยรถไปด้วย
ไอ้เหี้ยรถยกล้อ
กูไม่อยู่แล้ว
โอ้
<laughs>
กางเกงกู แน่จริงก็มาเกย์กูดีเออบินไม่ได้หรอโง่บินก็ตามกูไม่ทันหรอกกาเอ้ย เอ้ยเอ้ย
เข้าใจว่าพี่ไม่มีเวลาทั้งเช้าคิดว่ามันก็เหงาเหงาหนูแค่ต้องการเธอมา